สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมผม MAXGAMING นะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Asphalt ภาคแปด Airborne นะฮะโอเคแล้วก็จะมา รีวิวไม่ใช่รีวิวสิไม่ใช่เล่นด้วยแล้วก็จะมา มาประเดิมกับเกมใหม่กันนะฮะเอ้ยไม่ใช่เกมใหม่ดิมามาประเดิมกับ การกลับการกลับมาเล่นเกมของผมอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสมาเล่นแล้วต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้กลับบ้านนะฮะโอเค ไป เล่นกันเลยดีกว่า เงินที่ผมเก็บได้กับโทเค็นที่ผมเก็บได้นี่หลายคนอาจจะมองว่าพี่ต้องแฮกแน่ๆเลยเพราะเนื่องจากพี่เคยทำคลิปแฮกมาแล้วนะ มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นแหละครับคือผมไม่ได้แฮกนะอันนี้คือเล่นเกมอย่างถูกกฎหมายครับเนื่องจากผมสามารถต่อเน็ตได้นะถ้าเกิดว่าต่อเน็ตเนี่ยถ้าเกิดว่าคนแฮกที่ต่อเน็ตจริงๆเนี่ย มันจะโดนแบนแต่คลิปนาทีวินาทีแรกแล้ว อันนี้คือผมเล่นเองครับเลยไม่มีปัญหาอะไรเงินเนี่ยที่ผมเก็บได้ล้านแปดเนี่ยถามว่าจะเอาไปซื้ออะไรเลยครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปคือคือมันเก็บจากไหนอ่ะก็เก็บจากซีซั่นเก้าบวกกับโบนัสรายวันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คือผมไม่ได้เข้านานไงมันก็เลยเริ่มมาที่หนึ่งใหม่นะฮะ ถามหลายคนถามว่า เก็บไปซื้ออะไรพี่ไม่แบ่งกันบ้างเลย นี่คันนี้ครับผม อัพล่าสุดสี่ล้านตอนนี้ล้านล้านหนึ่ง มั่นใจว่ายังไงก็ต้องได้ครับผมบอกเลย ไม่ยากครับ ขนาดไอ้คันที่มันใช้โทเค็นซื้อนะอย่างไอ้คันเนี้ยนะ เดี๋ยวสักครู่นะ ตอนแรกจะเก็บไปซื้อนี่ฮะ โคนิเซกนะครับตอนนี้ไม่ไม่ไม่หวังอะไรละเพราะว่ามันน่าจะเก็บยากอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับก็มาต่อกันเลยดีกว่านะเนื่องจากเมื่อกี้ติดโทรศัพท์นิดหน่อยนะโอเค คันที่ผมเก็บเมื่อกี้นะที่ผมคิดว่าต้องได้ชัวร์คือโคนิเซกวันนะฮะ แต่เรื่องจากเงินผมกับรถมันไม่อำนวยกันนะฮะเนื่องจากเงินมีล้านแปดตอนนี้รถสามล้านนะผมก็เลยโอเคไม่เอาก็ได้ปะแม่งแพงไปจัดแม่งเลยสี่สี่ล้าน หนักกว่าเดิมอีกโอเคไม่เป็นไรก็ตามนั้นแหละครับเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงกันตามสไตล์ผมก็คือผมไม่ค่อยชอบเติมไม่ไม่เติมเลยครับคือตั้งแต่เล่นมานี่ตั้งแต่เล่นเกมมานี่ยังไม่เคยเติมสักเกมเนื่องจากทางบ้านไม่อนุญาตให้เติมเกมนะ ก็เป็นอะไรที่ตอนแรกก็แบบตอนแรกก็หัวร้อนเหมือนกันนะเล่นมานานๆแต่ตอนนี้คือได้รถหรูมาแล้วก็ไม่มีอะไรมากอย่างคันนี้ ซื้อโทเค็นครับแต่ตอนนั้นมันลดราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีก็เลย ซื้อจัดแม่งเลยพอดีแม่งโหดนะแม่งโหดกว่า ตอนแรกผมก็มีตัวเนี้ย ไอ้ที่มันเหมือนคล้ายๆจรวดอ่ะ ผมใช้อยู่แต่ผมไม่ได้อัพโปร แต่ตอนนี้ได้คันนี้มาละแม่งโหดกว่าเดิมอีกเอสเค <laughs> ไม่ต้องอัพอะไรก็โหดอยู่แล้วครับดูค่าอัพก็รู้แล้วครับครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า หกพัน ครับ โอเค ก็เอ้ยรถใหม่มาเหรอ เก้าร้อย เจ็ดสิบห้า คล้ายๆกับ เอช อาร์ วี นะฮะในในไทยเรานะแต่มีแต่มีแค่สองประตูนะโอเคไม่เป็นไร วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาอะไรมา เปิดมามา มาเปิดประเดิมการเล่นเกมกับผม MaxGaming ด้วยการเปิดในซีซั่นเก้าแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นอีเวนต์กันสักนิดหน่อยแล้วก็โอเคแล้วก็พอ เนื่องจากไม่มีเวลาจริงๆนะต้องขออภัยเดี๋ยวพอว่างๆจริงๆเดี๋ยวผมจะรีบมาอัดแบบเป็นครึ่งชั่วโมงเลยตอนนี้กำลังตอนนี้ผมตั้งใจจะอัด Wiz Billy J จริงๆนะแต่เนื่องจากเน็ตไม่อำนวยครับคือเล่นๆไปเนี่ยครั้งก่อนผมอัดผมจะอัด Nebula ไปอีกรอบนึงเป็น Nebula part สองเป็นจัดพวกซูเตเซอร์อะไรเงี้ยแต่คือ มันมันไม่ได้จริงๆว่ะคือเล่นๆอยู่เน็ตแม่งหลุดครับ โอเค แบบแรกที่เราต้องเคลียร์กันเลยก็คือต้องปิดเพลงนะ ที่ผมเลือกเล่นด่านนี้เพราะว่ารถคันนี้เป็นโปรนะครับแล้วก็เล่นง่ายกว่านะ เนื่องจากผมมีทักษะขันเล่นคันนี้มาเยอะแยะนะ ผมเลยไม่ค่อยที่จะกลัว หลายคนนะครับอาจจะชอบ พูดถึงเรื่องกราฟิกกราฟิกในเกมนะเพราะเนื่องจากเกมเนี่ยตอนเปิดตัวกราฟิกอย่างหรูครับคือมันหรูจริงๆฮะผมยอมรับเลยว่าหรูจริงๆแล้วหลายคนอาจจะถามผมว่าพี่ครับทำไมกราฟิกที่เป็นงี้คือมัน เฉยๆอะคือมันก็ไม่ได้แบบ lag อะไรอย่างงี้นะ มันเฉยๆนะคำตอบก็คือ ผมปรับเป็นภาพ low นะมันจะได้ประหยัดพลังงานเครื่องนะแบตมันหมดเร็วอยู่ด้วยนะเครื่องนี้ผมใช้เล่นก็คือ Galaxy Note แปดนะ อย่างที่ว่ากันไปว่า เป็นแค่ quad core นะ ใช่ป่าวะเออเป็นแค่ quad core แรมสองกิกนะฮะแล้วก็ ความจำภายในสามสิบสองนะฮะก็มีแค่นี้แล้วแล้วก็ memory หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะอย่างที่ผมใช้เนี่ย เป็น Exynos ตัวเก่าๆนะฮะตัวหนึ่งนะที่ไม่ไม่มีผลิตอีกแล้วนะตัวนี้ โอเคนะก็รู้ๆกันอยู่รู้ๆกันอยู่ว่าเครื่องกากๆเราก็ต้องเล่นให้ได้ต้องยอมรับมันให้ได้นะอย่างคลิป เอ็ม ซี ไฟว์ นี้ที่ผมพูดถึงเกมว่าเกมมันไม่ดีโอ้ยชนแตก ที่เกมมันไม่ดีนี่ต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจาก ผมอาจจะคิดว่าเครื่องผมมันไม่ดีจริงๆอ่ะอาจอาจจะไม่ต้องโทษเกมอาจจะโทษโทษผม ที่สองครับผม ตามคันแรกไม่ทันไม่เป็นไรที่สองอย่างน้อยก็ยังได้สักเท่าไหร่ สามพันสี่นะถ้าเกิดเป็นที่หนึ่งบวกโบนัสร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้เก้าพันครับผม โอเค ก็มีนั้นแปดสามพัน ไม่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 ได้จะเอาอะไรเบสโทนะเดี๋ยวไปดู The Wednesday Hit กันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะไอตัวนี้ผมก็ไอ้นี่มานะฮะรถคันนี้ผมก็ได้จากการ เป็นรางวัลหรือทุกอย่าง เป็นค่าตอบแทนที่เล่นอีเวนต์อะไรของมันก็ไม่รู้อะคันนี้ก็ได้มาเหมือนกัน แต่คันนี้อัพปูแล้วไงใช้คันนี้ดีกว่าคันนี้มันดีกว่า ไอ้พวก Nitro Starter อะไรอย่างนี้ผมไม่ค่อยผมไม่เคยใช้เลยฮะ ไม่ไม่ไม่คล่องเท่าไหร่ ก็โอเค ไม่ใช้มันก็ไม่ค่อยต่างกันเพราะว่าผมผมไม่เคยใช้อยู่แล้วไง โอ้ยมีเพลงอีกแล้ว ลืมปิด เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์จริงๆ โอ้ยแบบมาเป็นเนื้อร้องเลย โอ้ย โอเค ในเมื่อเราเล่นอีเวนต์เราก็ต้อง ทำ เกียร์ได้คาด็อกดาวไปหนึ่งนะ ถามว่าเวลาว่างในเกมนี้เวลาผมขับเฉยๆผมไม่ชอบทำอะไรหรอในเกมนี้นะครับเวลาขับอยู่เฉยๆผมขับทางตรงอะไรเงี้ยผมจะชอบ drift มากกว่าเนื่องจากเวลาเก็บไนโตรเงี้ยพอมันจะมีคนแซงเราค่อยปล่อยไนโตรชนมันนะ trick ของผมก็ไม่มีอะไรมากการเล่นเกมอย่างนี้นะคือจะถามว่ามัน hack ได้ไหมผมไม่รู้นะผมไม่เคย hack กับเกมเนี่ยเคยลองเมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วอะคือลองไปแล้วมันก็มันก็ hack ได้นะ แต่คือมันเปิดเน็ตยังไงมันก็โดนอยู่ดีอะ เชื่อป่ะ คือมึงลองคิดดูดิถ้าเกิดว่า เรา hack อย่างเงี้ยอะ hack hack โอเคอะ hack เห็นมันเล่นได้ก็โอเคเดี๋ยวคอยดูนะพอมันอัปเดตปุ๊บเนี่ยเกมล้อมันปรับ patch ใหม่อย่างเงี้ย มันอัพ patch ใหม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่าอัพไปยังไง พอคุณ hack ไปยังไงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็เล่นไม่ได้อยู่ดีเนื่องจากเกมล้อมันปรับ patch ใหม่เนี่ยมันปรับดีมากครับคือถ้าเกิดว่าเป็นของถ้าเกิดว่าเราเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่เนี่ยมันจะไม่ให้เล่นเลยมันจะให้อัปเดตอย่างเดียวเคยเป็นไหมครับเคยเป็นเหมือนผมไหมครับถ้าเคยเป็นคอมเมนต์ได้เลยฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ครับผม มันจะให้อัพเกมอย่างเดียวเลยพออัพเสร็จปุ๊บมันถึงจะเล่นได้เนี่ย นะพออัพปุ๊บก็ต้องใช้เน็ตใช่ไหมครับพอเปิดมาครั้งแรกก็ต้องใช้เน็ตถูกปะครับ ถูกไหมครับ ปิดเน็ตยังไงมันก็ต้องให้อัพอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ้าวอ๋อชนชนชน มันก็ให้อัพอะคือยังไงมันก็ต้องอัพอะ แล้วอัพปุ๊บครั้งแรกก็ต้องเปิดเน็ตในการเล่นหรือเปล่า ไม่รู้นะสำหรับ Android อะเป็นคือต้องเปิดเน็ตบางครั้งต้องเปิดเน็ตในการเล่น แต่ iOS ผมไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับก็ได้รางวัลมาสิบโทเค็น เจ็ดพันห้าร้อย เครดิตแล้วก็ Tuning Kit นะฮะ ก็เป็น เวลาที่ค่อนข้างทำสถิติได้ดีนะแต่ก็ไม่ได้ดีแบบดีมากนะก็เดี๋ยวเคลมรางวัลก่อน เมื่อวานเล่น The Tuesday Hit นะวันนี้เล่น ได้สามพันเองน้อยจังวะ โอเค Epic Wednesday นะโอ้ย Honda ตอนแรกผมนึกว่าอะไรรู้ป่ะครับนึกว่าไอ้นี่ Honda Brio Brio Amaze แต่ ไออีเวนต์ไหนที่ผมไม่มีรถนะผมก็ไม่เล่นนะเก็บเก็บไว้ปล่อยปล่อยไว้แล้วเนื่องจากผมได้เก็บรถไปซื้อของโหนะอย่างอย่างคันนี้เป็นคันใหม่ก็เล่นได้อะ มีอะไรสอบถามเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมผมจะเข้าไปตอบให้นะก็ ก็ ตอนแหลกตอนตอนอัดคลิปเนี่ยมันก็จะแหลกเนื่องจากเครื่องผมก็สเปคค่อนข้างที่จะกาก หลายคนคงจะคิดว่ามันไม่น่าแหลกแต่ผมเล่นนะผมแหลก เนี่ย ใครลองเล่นเครื่องผมตอนผมอัดเนี่ยโคตรแหลกเลยอะ แบบแรกปิดปิดปิดเพลงก่อน จริงๆผมเล่นเองผมก็ไม่ไม่แหลกนะไม่ไม่ไม่เคยแหลกเลยแหละ คือมันก็เล่นได้เรื่อยๆชิปมันยังเป็นตัวมันยังมันยังแบบไม่ได้เก่าเกินไปมันใหม่อยู่เลย ถามว่าเล่นเกมพวกเกมดังๆได้ไหมเล่นได้หมดแหละ จี ที เอ San ยังรองรับมาแล้วเลย ไอ้ Liberty City Story ก็รองรับแต่ไม่รู้มันเล่นได้หรือเปล่าผมไม่เคยลองกันขี้เกียจโหลดแล้วเปลืองเปลืองเมม เอาแค่ Sans ก็พอแล้ว Sans มันหรูกว่าอยู่แล้ว Liberty City Story มันพัฒนาในไอ้นี่เฉย พี เอส พี แล้วก็มา ไม่พัฒนาบนคอมไม่ไม่ไม่มีให้เล่นบนคอมมั้งแล้วก็ มามามาพัฒนาในนี้แหละแล้วก็มาลงให้ทุกคนได้เล่นกันผมก็ไม่ได้เล่นนะผมเล่นบน iPhone เนื่องจาก iPhone มัน ลื่นกว่าผมที่ที่ผมบอกว่าเกมมันกากเพราะอะไรอะไอ้ Modern Combat ไฟอะมันกากเพราะอะไรผมไปเล่นบน Apple นะแล้วเนื่องจากมันลื่นกว่าคือการควบคุมเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าไงแต่ผมก็ไม่รู้ไง ไม่แน่ไม่แน่พวกแท็บเล็ตแท็บเล็ต Android บางรุ่นมันก็อาจจะดีกว่าก็แหละ ผมก็เลยบอกว่าอืมมัน เครื่องผมมันกากไงแต่ตอนแรกก็ไม่ได้โทษเครื่องโทษเกมโทษเกมนะโทษเกมบอกว่าเกมมัน น่าน่าจะไม่ดีนะเพราะว่า มันน่าจะ ออกแบบมาห่วยนะแบบ Android เพราะว่าขนาดคิดดูนี่ครับ Android มันฝืนขนาดไหนอะขนาดพวก Happy Phone True Smart ไอ้ สามจุดห้า ที่มันขายตามเซเว่นอะ ยังเล่นได้อะลองคิดดู ถ้ามันขายได้ถ้ามันเล่นได้ขนาดนั้นอะคือ โอ้ยไม่ต้องอะไรมากอะ ถ้ามันเล่นขนาดนั้นก็ รู้เลยว่ามันคงปรับมาไม่ดีอะสู้ iOS ไม่ได้เพราะผมเล่นบน iPhone หกเนี่ยผมยัง รู้สึกว่ามันดีอะ iPhone หก ห้า เอส สี่ เอส ยังเล่นดีกว่าเยอะเลย นะครับแล้วน้ำมันก็เสือกหมดด้วยนะเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์หลุดน้ำมันแม่งเลยหลุดไปด้วย โอเค เรื่องนี้ อีกรอบนึงเอาเวลาเวลา ก็ต้องขออภัยขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับหลายคนที่บอกว่าไม่พอใจว่าผมไปว่าเกมไม่ดีแล้วไม่แนะนำให้เกมไม่แนะนำให้เล่นนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดครับก็อาจจะก็พูดว่าเครื่องผมกากเองนะครับขอบคุณครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วมึงขึ้นโฆษณาตรงนี้แล้วกูจะกดปุ่มยังไง หลายหลายสิ่งที่ผมไม่เล่น มันอาจจะสงสัยว่าผมไม่เล่นเป็นแบบหมุนๆเหรอผมไม่เล่นครับผมไม่ชอบอย่างนั้นคือมัน ไม่รู้ผมไม่ชอบมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ชอบเล่นอย่างนั้น นะครับ ถามว่า เอ็ม ซี สี่ น่าเล่นไหมผมพูดว่า น่าเล่นนะ น่าเล่นแต่ เอ็ม ซี เอ็ม ซี สาม อะ Modern Combat นะ Modern Combat ภาคสี่ภาคสองก็น่าเล่นผมเล่นมาหมดแล้วแหละตอนนี้ โหลดบน iOS ไง ก็พวกใช้พวก พวกว่ายหยองใช้ต้องบุอะไรเงี้ย ก็เล่นได้หมดเลย แต่ว่าถามว่ามันสวยภาพมันสวยสู้กันไม่ได้ไหม ภาคสี่ผมว่าภาพมันสวยกว่านะแต่ แต่คนมันเล่นน้อยแล้วไงเดี๋ยวนี้ ไหนก็ไปฮิตเล่นภาคห้ากันหมดอะ ภาคห้าผมก็ไม่แนะนำให้โทรศัพท์เล่นนะ เพราะว่าอะไรรู้วะ เดี๋ยวคนก็ว่าบ่นผมอีกว่าเครื่องคุณกากเองเครื่องเครื่องของกาก ผมไม่แนะนำมาเล่นเพราะว่ามันเหมือนควบคุมไม่ดีกว่าส่วนใหญ่ฝรั่งกับเกมกับเกมพวกนี้ฝรั่งเราใช้คอมเล่นมากกว่า สังเกตจาก Miss บี ดี เจ ได้ที่ผมเล่นสกอร์เยอะนี่ผมก็ใช้คอมเล่นนะอย่าดูถูกกันนะผมใช้ไอ้อะไรนะที่มันในเนี่ย Splashtop นะไอ้ Splashtop นะผมใช้มันเล่น ใช้เล่นบนคอมนะ โอ้แม่งเกินเวลาอย่างชิบหาย อุ้ยชนอีกแล้วแม่เย็ดโอ้ยขออภัยขออภัยพูดไม่พอเลยขออภัยครับขออภัยจริงๆนะขออภัยด้วยนะขออภัยที่พูดไม่พอนะต้องขออภัยจริงๆนะโอเค ก็ต้องจบกันไปกันเท่านี้ก่อนนะขอเปิดประเดิมด้วยเกม Asphalt แปดในการเล่นเกมของผมนะโอเคเดี๋ยวเกมหน้าไปต่อกับเกมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะสำหรับวันนี้ MaxGaming ก็คงต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมไลค์คลิปแล้วก็ subscribe channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ MaxGaming ด้วยนะครับเอ้าพูดเร็วไปนะ อย่าลืมไลค์คลิป subscribe channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ MaxGaming ด้วยนะผมจะทำผลงานให้ดีขึ้นนะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ขอบคุณที่รับชมมาโดยตลอดนะขอบคุณที่ให้เป็นกำลังขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะสำหรับวันนี้ MaxGaming ก็ต้องลาไปก่อนนะก็มีอะไรก็ติดต่อทางแฟนเพจหรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะสำหรับวันนี้ MaxGaming ลาไปก่อนสวัสดีครับ